สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ หกร้อยแปดสิบแปด ค่ะ หกแปดแปด รหัสจะอยู่ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือค่ะ คุณแม่ค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าเรานะคะ และก็ถ้าจะไลน์มาสั่งแอดไลน์ ไอ ดี อันนี้เท่านั้นนะคะ มีตัวแอดนำหน้า และก็ วี ไอ พี เอ วิภา เป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กอันนี้เท่านั้นนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกไลน์คุณแม่โทรมาสั่งก็ได้ โดยแจ้งรหัสสินค้า หกแปดแปด แล้วตามด้วยสีที่ต้องการได้เลย วันนี้จะมีทั้งหมด สอง สี สีฟ้าและก็สีชมพูค่ะ งานตัวนี้จะเป็นงานเสื้อเชิ้ตนะคะ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้อยากจะบอกเลยว่าไซส์ใหญ่อยู่นะ เป็น เป็นไซส์กำลังดีค่ะ น้องมีไซส์เดียวนะคะ เป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสอง วัดได้เต็มเลย อันนี้วัดแล้ว วัดเช็คงานแหละ อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบ ใส่ได้ ความยาวค่ะ รุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ก็จะเป็นงานแบบขอบกางเกง ขอบกระโปรงประมาณสะโพกบนค่ะ คุณแม่ค่ะ มาตราส่วนน้องส้มสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ก็ประมาณขอบกางเกง ขอบกระโปรงประมาณสะโพกบนประมาณนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ free size อกเสื้อ สี่สิบสอง อกจริงไม่เกิน สี่สิบ อกจริงไม่เกิน สี่สิบ ใส่ได้ ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท โอนชำระเราจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวกห้าสิบ บาท น้องตัวนี้จะเป็นงานชีฟองปักฉลุผ้าตัวใหม่ ซึ่งเราส้มขายผ้าตัวนี้มาละละประมาณ สามสี่ ลายแหละ อยากจะบอกว่าขอบพระคุณมากๆค่ะ กับกระแสตอบรับท้องผ้าชีฟองปักฉลุนะคะ ตัวนี้ถ้าอย่างที่รู้กันว่าถ้าขายไม่ดีใครจะเอามาอยู่เรื่อยคุณแม่ค่ะ และช่วงนี้เอามาติดๆเอามาถี่ๆเลยนะคะ ผ้าตัวนี้ถ้าเป็นลายพวกคอกลมยังมีนะ แต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าเพื่อนเขาจะเป็นงานคอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมด้านหน้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เอามาให้เลือกนะคะ เผื่อสนใจเผื่อชอบนั่นเองนะคะ หลายคนชอบงานเชิ้ตแขนสั้นคุณแม่ค่ะ เนื่องจากว่าใส่ไปทุลงธุระอะไรก็ได้นะคะ มันก็จะดูมีทางการขึ้นมานิดนึงนะคะ หรือแม้กระทั่งใส่ไปทำงานยังได้เลยตัวนี้แล้วก็ใส่เสื้อคลุมเอาเนาะ ตัวนี้ค่ะ เนื้อผ้าอย่างที่บอกไปว่าน้องจะเป็นงานชีฟองปักฉลุเขาเป็นเนื้อชีฟองคุณแม่ค่ะ ไม่ใช่เนื้อคอตตอนแบบที่เห็นเห็นกัน เพราะว่าเนื้อนั้นอะส้มเองก็อยู่ในวงการขายเสื้อผ้าแล้วก็ใช้เองด้วย คือแม่มันจะแบบมันจะมันจะมีความแข็ง อันนี้ยอมรับเลยว่าถ้าเป็นคอตตอนแล้วไปปักฉลุแบบเป็นคล้ายๆลักษณะเนี้ยน่าจะเห็นผ่านๆตากันมาแหละ บอกเลยว่ามันจะมีความแข็งนิดนึง แต่ว่าตัวนี้เนื้อผ้าคุณแม่ตรงที่มันเป็นสีพื้นตัวนี้ใช่ไหมคะ เนื้อผ้าหลักของเขาอะมันเป็นเนื้อชีฟองนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าชีฟองมันไม่แข็งไง เนี่ย แล้วคือพูดจริงๆว่าอย่างที่เห็นย้อนก่อนกลับไปดูได้เลยวิไม้พาขายเนื้อเนี้ยมาตั้งแต่ต้นปีขายมาหลายรุ่นแล้ว ถ้าขายไม่ดีจริงใครจะเอามาอยู่เรื่อยคุณแม่คะนี่ไอ้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยค่ะเนื้อผ้าหลักของเขาตรงเนี้ยน้องจะเป็นเนื้อผ้าชีฟอง ชีฟองมันนุ่มนิ่มไงนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมันจะไม่ได้แข็ง มันจะไม่แข็งเหมือนคอตตอนขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะที่ทำไมราคามันถึงโด่งไปเกือบแปดร้อย จริงๆแปดร้อยนี่คือตึงไว้ให้นะคะ ทำเพราะว่างานปักฉลุค่ะงานปักปักก็คือมันเป็นลายลายดอกเนี่ยคือเขาเรียกปักแล้วที่มันเป็นรูๆอย่างเงี้ยเขาเรียกฉลุก็คืออันนี้คืองานปักฉลุเนาะผ้าประเภทเนี้ยจะแพงกว่าเพื่อนคุณแม่ค่ะเพราะว่ามันทั้งปักและฉลุนะคะอ่ะตัวนี้คือได้ทั้งตัวเลยนะคะคนละประเภทกันกับที่เคยที่เคยเห็นในท้องตลาดสักประมาณสักพักหนึ่งอันนั้นน่าจะเป็นเนื้อ คอตตอนแล้วพอเวลาใส่จริงๆอ่ะมันจะมีความสากผิวนิดนึงอันนั้นหนูก็เคยใส่นะอันเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าน้องเป็นเนื้อชีฟองเนี่ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยค่ะที่มันเป็นสีพื้นนะคือเนื้อผ้าหลักเขาอะเป็นชีฟองเพราะฉะนั้นมันนุ่มนิ่มคุณแม่ค่ะมันไม่ได้บาดผิวเราเห็นไหมคะตัวเนี้ยมาเป็นชีฟองมันเป็นชีฟองค่ะเนาะอ่ะทีนี้รูปแบบผ้าพูดไปแล้วทีนี้เรามาดูรูปแบบเสื้อกันน้องตัวนี้รุ่นนี้นะคะรหัสหกแปดแปดน้องจะเป็นงานคอปกเชิ้ตผ่าติดกระดุมด้านหน้าแขนสั้นเนาะได้งานผ้าชีฟองปักฉลุทั้งหน้าและหลังนะคะอันนี้คืองานด้านหลังแล้วก็อันนี้ของคืองานด้านหน้าในส่วนของด้านหน้าจากกระดุมจะใช้เป็นกระดุมปั๊มนะคะใช้ผ้าตัวเสื้อเขานั่นแหละมาเป็นทำกระดุมปั๊มนะคะอาจจะเป็นลักษณะนี้ค่ะไซส์ free size อกเสื้อสี่สิบสองขอคุณแม่อกจริงไม่เกินสี่สิบใส่ได้ความยาวอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะคะอ่ะตัวนี้และรุ่นนี้มีมาให้เลือกถึงสองสีก็คือสีฟ้าและตัวนี้จะเป็นชมพูนูดนะคะเป็นชมพูนูดนูดนะคะอ่ะตัวนี้ลายบอกเลยว่ารุ่นนี้ลายมันน่ารักเหมาะกับแบบเขามันจะมีความแบบเรียงแถวคุณแม่ค่ะลายอะไรประมาณนี้บอกเลยน่ารักน่ารักเนาะเนี่ยส้มเอายืนตัวนี้ให้ดู เนี่ยค่ะ สีฟ้านะคะนี่ลายเขาค่ะ ลายน่ารักเนาะอันนี้คือลายเขาค่ะคุณแม่ค่ะลายน่ารักรุ่นนี้นะคะลายมันจะมีความแบบเป็นเรียงเรียงแถวแถวแล้วมันเหมาะกับแบบปกเชิ้ตค่ะอ่าเนาะตัวนี้นะคะมีสองสีสีที่ใส่อยู่จะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีนี้สีในไม้จะเป็นสีชมพูนูดมันจะไม่ชมพูนมนมนูดนูดคุณแม่มันจะไม่ใช่ชมพูแบบชมพูจ๋าๆชมพูชัดๆเนาะมันจะเป็นสีแบบสีอ่อนพาสเทลชมพูนูดๆอ่ะก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะและอย่างที่ให้ดูเนื้อผ้าเนื้อผ้าตัวนี้เป็นชีฟองปักฉลุนะคะลายน่ารักแบบน่ารักนะคะถ้าคุณแม่สนใจคุณแม่สั่งรหัสหกแปดแปดแล้วตามด้วยสีได้เลยนะตัวนี้ค่ะแมทกางเกงสักตัวหนึ่งออกบอกเลยว่าใส่ออกไปทำธุระข้างนอกได้ใส่ทำงานได้ใส่ไปเที่ยวได้และถ่ายรูปออกมาแล้วมันชัดมันเด่นด้วยคือเห็นลายชัดแบบนี้นะคะแถมเนื้อผ้ายังใส่สบายด้วยด้วยความที่เบสเขาเป็นชีฟองนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวน้ำส้มจะไปเปลี่ยนสีชมพูให้ดูนะคะ คุณแม่คะตัวนี้รหัสหกร้อยแปดสิบแปดค่ะงานผ้าชีฟองปักฉลุชีฟองปักฉลุนะเป็นเนื้อน้องเบสเขาที่เป็นสีชมพูตรงพื้นน่าจะเป็นเนื้อชีฟองและเอาไปปักฉลุนะคะตัวนี้ค่ะจะเป็นงานคอปกเชิ้ตผ่าหน้าแขนสั้นและอันนี้ใส่จะสีชมพูนูดชมพูนมนมชมพูนูดนูดนะคะสีก็จะประมาณนี้นะคะใช่ไม่ใช่ชมพูแบบชมพูชมพูไม่ใช่ชมพูขนาดนั้นเนาะน้องจะเป็นสีชมพูนูดนูดค่ะแต่ว่าตัวนี้มันมันไม่ได้แบบชมพูเด็กมันไม่ได้ฉูดฉาดนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่ตัวนี้ใส่ได้แล้วคือมันดูแบบดูเรียบร้อยดูสุภาพนั่นเองบางคนอาจจะถ้าชมพูแป้นจริงๆอาจจะไม่กล้าใส่เนาะมันอาจจะดูเด็กเกินไปหรืออาจจะดูฉูดฉาดส่วนตัวเนี้ย มันมีความแบบเนี่ยชมพูนมนมชมพูนูดค่ะดูสุภาพเรียบร้อยนะคะมีมาให้เลือกสองสีนะสีฟ้าหรือสีนี้ค่ะคุณแม่สามารถรอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้นะคะหรือว่าย้อนคลิปดูได้จนกว่าจะพอใจหรือว่าชอบสีไหนที่สุดอันนี้ไม่ใช่การไลฟ์สดแต่เป็นการอัดคลิปวิดีโอถ้าสนใจสั่งซื้อช่องทางติดต่อด้านบนขวามือนี้นะคะทวนไซส์ให้ตัวนี้เป็น free size อกเสื้อ สี่สิบสอง นิ้ววัดจากรักแร้ซ้ายค่ะมารักแร้ขวาได้ สี่สิบสอง นิ้วขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบ นิ้วใส่ได้ความยาวค่ะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะเทียบมาส่วนตัวหนูสูง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ประมาณ สะโพกบนคุมขอบกางเกงคุมขอบกระโปรงนะคะหนูเองอก สามสิบสาม นิ้วเองค่ะก็ยังใส่เสื้อ สี่สิบสอง ในการรีวิวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเสื้อ free size ก็คือคนอกจริงเท่าไหร่ก็ได้ไปจนถึงไม่เกิน สี่สิบ นิ้วใส่ได้นั่นเองนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ